สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูแป๋วอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย ซึ่งเป็นวิชาที่สำคัญที่สุดสำหรับคนไทยนะคะ เพราะว่าเป็นภาษาประจำชาติเรานะคะ ถ้าเด็กๆอยากเรียนวิชาอื่นได้เก่ง ต้องเรียนภาษาไทยให้เก่งก่อนนะคะ วันนี้ครูแป๋วมีเรื่องสนุกๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ในวิชาภาษาไทยของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ไปค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมปริศนาคำทายกันนะคะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูจะมีรูปภาพให้ แต่คุณครูจะมีป้ายบังไว้นะคะ เป็นเลข เดี๋ยวคุณครูจะเปิดทีละเลขทีละเลข แล้วนักเรียนก็ทายว่าเป็นภาพอะไรนะคะ มาดูภาพแรกกันค่ะ นักเรียนชอบเลขอะไรคะ เอาเลขอะไรดีนะ เอาเลขอะไรดีนะ อ่ะ เปิดที่เลขสองแล้วกันนะคะ อุ๊ย รูปร่างเหมือนตาเนาะ ลองเปิดที่เลข เลข เลขสี่แล้วกันค่ะ เอ๊ะ อะไรนะ ตัวสีแดงๆ ลองเปิดอีกสักเบอร์หนึ่งนะคะ หมายเลขหกค่ะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เริ่มรู้หรือยังคะ เดี๋ยวเปิดอีกใบหนึ่งนะคะ เอาหมายเลขห้าแล้วกันเนาะ ดีไหม นี่ ถูกต้องค่ะ มันคือ มันคือปูนั่นเองนะคะ ปออูปู เก่งมากค่ะนักเรียน ตอนนี้มาดูภาพต่อไปนะคะ ภาพที่สอง เปิดแล้วหนึ่งหมายเลขค่ะ เห็นอะไรสีแดงๆด้วยค่ะ มาดู เปิดอีกภาพหนึ่ง โอ้ยไม่ช่วยเลย ไม่ช่วยเลย อ่ะ เปิดอีกภาพหนึ่งก็ยังไม่ช่วยเลยนะคะ ลองเปิดตรงที่เลขสองสิ อ่ะ <laughs> รู้หรือยังคะว่าอะไร ถูกต้องค่ะ มันคืองูค่ะ งออูงูนะคะ ดูภาพต่อไปนะ เลขอะไรดีคะนักเรียน เลข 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 เอาแถวล่างดีกว่า เลขเก้าก่อน ต่อมาก็ลองเปิดเลข เอาแถวล่างก่อนเนาะ เปิดที่เลขแปดค่ะ นึกไม่ออกเลยเนาะ สีเนื้อเนื้อมันอะไรนะ เหมือนจะมีสองข้างนะ เดี๋ยวลองเปิดอีกเลขหนึ่ง เปิดเลขสอง ครูแป๋วใบ้ให้นะคะ อันเนี้ยมันคืออวัยวะในร่างกายของเราค่ะ มีสองข้างค่ะ ถูกต้องค่ะนักเรียน มันคือหูค่ะ หออูหูนะคะ มีไว้สำหรับฟัง เก่งมาก มาดูภาพต่อไปกันนะคะ เปิดที่เลขหนึ่งค่ะ ยังมองไม่ออกใช่ไหม อุ๊ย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  อีกภาพหนึ่งนี่ เริ่ม เริ่มเห็นนิดนิดนะคะ มาดูภาพต่อไป อึ๊บ เปิดอีกเลขหนึ่ง อีกเลขหนึ่ง อีกเลขหนึ่ง เปิดแล้ว เห็นเสื้อแขวนอยู่ข้างในด้วย มันคืออะไรคะลูก ถูกต้องค่ะ มันคือตู้ค่ะ ดูภาพต่อไปนะ เปิดที่เลข ห้า อุ้ย เหมือนปลาเลยอะ เดี๋ยวนะ ลองเปิดอีกเลขหนึ่ง ปลาอะไรนะ ปลาอะไรนะ มันหัวกลับอยู่นะคะ สองตัวเลย ปลาอะไรคะ ปลาทูค่ะ ปอลออาปลา ทออูทูค่ะนักเรียน ใครเคยทานปลาทู ใครชอบทาน ปลาทูเป็นอาหารทะเลนะคะ เก่งมากเลยนะคะ เยี่ยมไปเลยค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทบทวนกันนะคะว่าเมื่อสักครู่นี้มีคำว่าอะไรบ้างนะคะ ปออูปู งออูงู หออูหู ตออูตูไม่โทตู้ ปอลออาปลา ทออูทู อ่านพร้อมคุณครูนะคะ ปู งู หู ตู้ แล้วก็ปลาทูค่ะ เห็นไหม นักเรียนลองสังเกตดูซิว่าทุกคำนี้มันมีอะไรที่เหมือนกัน ทั้งหมดมีกี่คำคะ ห้าคำนะคะ มีอะไรที่เหมือนเหมือนกันบ้าง เรียนดูสิคะ ถูกต้องค่ะ มีสระเหมือนกัน คือสระ สระ สระอะไรคะ สระอูค่ะ เห็นไหม ทุกคำจะมีสระอูเหมือนกันเลยนะคะ สระอูนะคะ ลักษณะของมันก็จะคล้ายๆขอไข่ใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวเล็กกว่านะคะ ตัวเล็กกว่าขอไข่ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะมาสรุปกันนะคะว่าสระอู สระอู เป็นสระเสียงยาว พอเราสามารถลากเสียงไปได้นะคะ ออกเสียงสระอูพร้อมๆกันนะคะ อู เห็นไหม เราสามารถลากเสียงยาวไปได้นะคะ สระอูเขียนไว้ใต้พยัญชนะนะคะ สมมุติว่าพยัญชนะต้นเนี่ยเป็นกอไก่ เราเขียนสระอูไว้ข้างล่าง ก็สะกดว่ากออูกูนะ เราลองมาฝึกอ่านกันนะคะ คำแรก งออูงู ชออูชู ดออูดู ถออูถู ปออูปู รออูรู หออูหู พออูภู ภูทุเรียนนะคะ ฟออูฟู คอรออูครู หอนออูหนู หอมออูหมู เห็นไหม นักเรียนอ่านได้ไหมคะ อย่าลืม ไปทบทวนอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราเรียนเสร็จนะคะ ถ้านักเรียนว่าง นักเรียนก็ ออกมาเขียนคำที่ผสมสระอูนะคะ ลงในกระดาษ เขียนให้เต็มหน้าเลยค่ะนักเรียน เพื่อที่ว่าเป็นการฝึกนะคะ ใครเขียนได้เยอะก็จะเก่งมากนะคะ ต่อไปเรามาฟังเพลงสระอูกันนะคะ ใครร้องได้ร้องไปพร้อมๆกันเลยนะ ไปค่ะ
ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั่นอยู่ที่ใดสระอู นั่นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนู สระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้เสียงยาวสระอูจำไว้เสียงยาวสระอู ดูสิปูดูหนู ปูชี้ดูหนูอยู่ในรูสระอู นั่นอยู่ที่ใดสระอู นั่นอยู่ล่างไง เร็วคิดเถิดคุณหนู สระอูเห็นอยู่มากมายจำไว้เสียงยาวสระอูจำไว้เสียงยาวสระอู
จบแล้วนะคะ เด็กๆร้องกันได้ไหม อันนี้เป็นเนื้อเพลงสระอูนะคะลูก ให้นักเรียนจดลงกระดาษแล้วก็ฝึกร้องให้ได้นะคะ ตอนนี้หลังจากที่เรียนเสร็จเราจะลองมาทบทวนดูนะคะว่า นักเรียนรู้จักคำสระอูมากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนมาช่วยกันดูว่าในประโยคเนี่ยมีคำใดบ้างที่ผสมด้วยสระอู นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ อารีดูปูนา อารีดูปูนา มีคำใดบ้างที่ผสมสระอู ถูกต้องค่ะ คำว่าดูค่ะ และก็ยังมีอีกคำหนึ่งนะคะ คำว่าปูค่ะ เก่งมาก ดูประโยคต่อไปนะคะ อ่านตาม อ่านพร้อมคุณครูเลยค่ะ ภูผา มี ตาดี คำใดผสมสระอูคะ ถูกต้องค่ะ คำว่าภูค่ะ ต่อไปนะคะ งูอยู่ในรูค่ะ โอ้อันนี้มีหลายคำเลยนะคะ คำใดบ้างคะเด็กๆ คำว่า งูค่ะ งออูงู อีกคำหนึ่งคือคำว่าอยู่ค่ะ อยอูยูไม่เอกอยู่นะคะ และอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า รูค่ะ รออูรูค่ะ ประโยคต่อไป แม่มีหู คำใดผสมด้วยสระอูคะ คำใดนะ ถูกต้องค่ะ คำว่าหูค่ะ หออูหูนะคะ โอ้ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ
อ้าวเรียนจบกันไปแล้วนะคะ เรื่องสระอูสนุกไหมคะ นักเรียนจะเห็นว่ามันไม่ยากเลยใช่ไหม เราจะมาสรุปกันนะคะว่าสระอูเป็นสระเสียง เสียง เสียงยาว เขียนไว้ข้างใต้พยัญชนะต้นนะคะนักเรียน ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัว ให้เขียนข้างใต้ตรงพยัญชนะต้นตัวที่สอง โดยออกเสียงพยัญชนะต้นก่อนตามด้วยเสียงสระอู แล้วก็ตามด้วยตัวสะกด และถ้ามีวรรณยุกต์ก็ค่อยตามด้วยวรรณยุกต์เอามารวมกันกลายเป็นคำนะคะ ง่ายๆ นักเรียนถ้านักเรียนได้ฝึกอ่านฝึกเขียนคำที่ผสมสระอูบ่อยๆ นักเรียนก็จะเขียนคำที่ผสมสระอูในชีวิตประจำวันได้เยอะแยะหลายคำเลยนะคะ วันนี้ครูแป๋วลาไปก่อน พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สัญญาว่าจะเอาเรื่องสนุกๆมาฝากนักเรียนอีกค่ะ วันนี้ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ